จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยที่แท้ทรู ช่วงวันหยุดแองจี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลมาค่ะ กลับบ้านมาหน้าขาวแต่คอดำซะงั้น เลยมาหาซื้อของที่เซเว่นค่ะ ด้วยความที่จบมปลายสายวิทย์มาเลยคิดสูตรแก้คอดำขึ้นมาค่ะ พระเอกหลักของเราคือหัวเชื้อทาผิวเข้มข้นนำจู ซึ่งเข้มข้นกว่าโลชั่นถึง สาม เท่าแต่ราคาเพียงหลักสิบ ใช้คู่กับเจลสมุตโตะ ยาสีฟัน และมะนาว เรามาเริ่มทำมาร์กกันเลยค่ะ เริ่มจากบีบนำจูลงไปกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตามด้วยเจลสมูทโตะ ยาสีฟัน และก็มะนาวค่ะ เพื่อนๆที่มีปัญหานี้ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ จากนั้นก็คนๆๆให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพคอก่อนใช้กันก่อนเลยค่ะทุกคน ผิวดำไหม้แดดมาก แองจี้ใช้สำลีชุบตัวเนื้อครีม แล้วแปะไว้บริเวณทั่วลำคอที่เราต้องการทิ้งไว้เลยค่ะ แองจี้แปะทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที หลังจากนั้นก็ถึงเวลาเอาออกแล้วค่ะ ความรู้สึกตอนแปะคือเย็นสดชื่นมากๆ หลังจากเอาออกแล้วก็เอามะนาวมาขัดขัดขัดเป็นขั้นตอนสุดท้าย แค่นี้ก็ได้คอที่กระจ่างใสกลับคืนมาแล้วค่ะ ลองทำตามดูนะคะ